โลกแห่งฉวนเทียนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เจ้ารู้ใช่ไหมว่าขั้นพระเจ้านั้นสามารถสร้างโลกจำลองขึ้นมาได้ ซึ่งเรามักจะเรียกมันว่าโลกจำลอง โลกเสมือน โลกใบเล็ก แล้วแต่กรณี ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องมีการเชื่อมต่อทางออกจากโลกหลักของพวกเรา โลกแห่งฉวนเทียนนั้นถูกสร้างขึ้นมาเมื่อนานมาแล้ว โดยขนาดของมันมีขนาดเทียบเท่ากับโลกขนาดกลาง และมีทรัพยากรเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าพื้นที่ของโลกใบนี้มีขนาดเทียบเท่ากับทวีปไทยวนเลย พวกเราเลยเรียกมันว่าโลกแห่งฉวนเทียน มันเป็นโลกที่พิเศษมาก ในสมัยก่อนอาณาจักรห้าธาตุศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเคยส่งกองทัพไปแย่งชิงพื้นที่กันอยู่เป็นประจำ แต่ก็ยังไม่เคยมีใครค้นหาพื้นที่ทั้งหมดภายในโลกแห่งฉวนเทียนได้
ข้าไม่อยากรู้ว่าอดีตของมันเป็นยังไง ข้าแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลานชูหลังจากที่นางเข้าไปแล้ว
เอ่อ
น้อย เอ๊ะ ดูกันให้เต็มตา เอ้ย เฮ้อ นี่ข้าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ จริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้อ
เนื่องจากเวลาที่ผ่านมาฉวนเทียนแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เริ่มที่จะอ่อนพลังลง เป็นเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถสำเร็จทักษะกระบี่ขาวของจักรพรรดิฉวนเทียนสำเร็จเลยสักคน และหากนิกายล่มสลายลงโลกแห่งฉวนเทียนก็จะต้องถูกแย่งชิงจากทั่วทุกสารทิศ การเข้าไปมันง่ายแต่การออกมามันเป็นมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
หมายความว่ายังไง
แบบนี้นะ โลกแห่งฉวนเทียนนั้นเป็นโลกขนาดกลาง ต่างจากโลกขนาดเล็กอื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะสามารถออกมาจากโลกแห่งฉวนเทียนได้ จำเป็นที่จะต้องมีพลังและระดับขั้นไม่ต่ำกว่าระดับขั้นนักบุญ ซึ่งมันหมายความว่าตอนนี้นางยังปลอดภัย จากคนภายนอกแล้ว แต่หากนางไม่สามารถบรรลุถึงขั้นนักบุญ ก็จะไม่สามารถหาขอบข่ายเคลื่อนย้ายที่มีเพียงจุดเดียวภายในนั้นเจอได้ง่ายๆแน่นอน และข้าเกรงว่านางอาจจะต้องอยู่ภายในนั้นไปตลอดชีวิต
อืม การที่จะทำลายม่านป้องกันโลกแห่งชนเทียน ข้าจำเป็นที่จะต้องมีทุนและของจำเป็นอีกมากมาย แถมตอนนี้ข้าเองก็ไม่มีเงินทุนมากขนาดนั้นซะด้วย
หาไม่ใช่พลังจากขอบข่ายอาคมละก็ ยังไงก็คงไม่ได้ผล ถ้าเป็นร่างกายและระดับขั้นของท่านตอนนี้ทะลวงเข้าไปตรงๆ ก็ไม่ต่างจากลนหาที่ตายชัดๆ การที่หลานซูสามารถผ่านเข้าไปยังโลกใบนั้นได้ ก็เพราะว่ารู้จุดของอาคมเคลื่อนย้าย แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์แห่งฉวนเทียน เลยไม่ได้ทำให้รับผลกระทบทางกายภาพ ทั้งๆที่มีพลังอยู่เพียงแค่ขั้นนักรบ ซึ่งมันต่างจากคนนอกอย่างนายท่านมาก
โธ่ แต่ว่าตอนนี้นางอยู่ในโลกที่ไม่รู้จัก สภาพแวดล้อมที่ไม่รู้จัก จะอันตรายขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้
แต่ข้าเชื่อว่านางสามารถเอาตัวรอดได้ นายท่าน ข้ารู้ว่านายท่านกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนาง แต่ท่านเองก็น่าจะตระหนักได้ถึงความสามารถที่แท้จริงของนาง นางเป็นศิษย์ของนิกายฉวนเทียนแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นางจะต้องมีทักษะติดตัวเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ที่ยังไม่รวมกับร่างไร้มลทินแล้วก็เคล็ดวิชาไทยี่ย่างก้าวสวรรค์สังหารที่ท่านสอนไปด้วย
เรื่องนั้นข้ารู้ดี แต่ว่านะนางแข็งแกร่งเพียงใด
ด้วยความสามารถของนาง นายท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเลย
ข้าแค่เป็นห่วงเรื่องเวลาที่ผ่านไปต่างหาก ข้าจะต้องรีบหาเงินแล้วก็ซื้อวัตถุดิบมาเตรียมทำลายข่ายป้องกันของโลกแห่งฉวนเทียนอีกแล้ว
เฮ้อ
ท่านพี่ ทำไมท่านถึงถอนหายใจแบบนั้นล่ะ
ข้าอุตส่าห์ไปที่ทะเลสาบปีศาจ แต่ก็ยังกลับมามือเปล่าอีก เจ้าจะไม่ให้ข้าเครียดได้ยังไงกันเล่า
โอ้ ถ้าท่านกังวลเรื่องของเงินแล้วก็ มาทำงานกับข้าสิ ข้ามีแผนหาเงิน
ฮะ เจ้าจะเปิดธนาคาร โดยการเริ่มให้เงินกับขั้นปรมาจารย์อย่างนั้นเหรอ มันเสี่ยงมากเลยนะ ถ้าพวกเขาไม่จ่าย ชิ่งหนีไปหรือตายขึ้นมาล่ะ
ข้ามีลุงสองอยู่นะ ใครกล้าเบี้ยวแล้วก็จะไปจัดการให้หมด อีกอย่างการตายเนี่ย มันค่อนข้างเกิดขึ้นได้น้อยมาก ยังไงข้าก็ยังได้ผลประโยชน์
แต่ว่ามันมีพวกธนาคารใต้ดินอยู่นะ พวกเขาไปเอาเงินจากที่นั่นไม่ดีกว่าเหรอ ทั้งได้เยอะทั้งเร็ว
คนเรายังไงก็สนใจเพียงแต่ผลประโยชน์เท่านั้น เจ้าพวกนั้นคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนใช่ไหมล่ะ ส่วนข้าจะคิดเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ฮะ ถ้าทำได้จริงๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ มันถือว่าน้อยมากๆเลย แต่ด้วยอัตราแบบนี้ เจ้าจะได้กำไรขนาดนั้นเลยเหรอ จากการคำนวณด้วยเคล็ดวิชาไทยี่แล้ว จำนวนดอกเบี้ยเท่านี้จะสามารถทบไปเรื่อยๆ ได้และจูงใจคนให้เข้ามาหาเราได้เยอะ แต่ว่าเราเองก็จำเป็นที่จะต้องมีสถานที่ทำการ
เรื่องนั้นท่านไม่ต้องห่วง ข้านั้นจัดการเอง ข้าจะให้ศิษย์พี่เป็นคนดูแล และให้เงินเดือนท่านเป็นการตอบแทน
โอเค ข้าขอรับข้อเสนอ
แต่ว่าพวกเราเองก็จำเป็นที่จะต้องหาคนมาช่วยเพิ่มสักหน่อยเหมือนกัน
ประตูอาทิตย์สี่ชาติ อ๊ะ หน่อย ไอ้พวกสารเลว นั่นใคร
ศิษย์พี่เฉิน เกิดอะไรขึ้นกับท่าน ทำไมท่านถึงได้บาดเจ็บหนักขนาดนี้
เจ้าเป็นใคร เจ้ารู้จักข้าได้ยังไง
เออ เผลอหลุดปากพูดไปตามความเคยชินซะได้
เออ ข้ามีนามว่า จี้หวูจิ้ว ข้าเคยเจอท่านมาก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่ไม่ได้เข้าไปทำความรู้จักกันเฉยๆ
แล้วว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ ก็ตั้งแต่ท่านเจ้านิกายแล้วก็เย่หมิงออกไปจากนิกาย พวกเราก็โดนเล่นงานจากพวกสมาคมดาบ แถมตอนนี้ซุนกวางมันก็คุมนิกายเอาไว้ แล้วก็ขึ้นค่าหัวของคนที่จงรักภักดีกับเจ้านิกายคนเก่า แล้วก็คนที่สนิทกับเย่หมิง เจ้าพวกนั้นมันลอบกัดข้า แต่โชคดีที่ข้าหนีรอดมาได้ แต่ต่อให้ข้าต้องตาย ข้าก็จะไม่มีวันทรยศเย่หมิงเด็ดขาด ศิษย์พี่ ตอนนี้เจ้าก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว เจ้าสนใจที่จะเข้าร่วมธุรกิจกับพวกเราไหม ถือซะว่าเป็นการหาทุนสำรอง ธุรกิจอะไรงั้นเหรอ ศิษย์น้องของข้ากำลังจะเปิดธนาคาร แล้วก็ให้ค่าตอบแทนพวกเราเป็นเดือนๆไปเจ้าสนใจไหม แล้วทำไมเจ้าถึงต้องการข้าล่ะ
ตอนแรกข้าก็แค่หาคน แต่ข้าเห็นในความจริงใจและความซื่อสัตย์ของท่านแล้ว ข้าก็เลยยิ่งต้องการท่านเข้าไปใหญ่ แต่ท่านบาดเจ็บอยู่ หากจะปฏิเสธข้า เองก็จะไม่ได้บังคับหรอก
ฮ่าฮ่า <laughs> ไม่เลยไม่เลย แบบนี้เนี่ยดีแล้ว นานๆทีจะมีงานทำ โดยไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับภารกิจอันตรายอันตราย ทำไมข้าจะต้องไม่รับไว้ล่ะ งั้นตอนนี้ก็มีสามคนแล้ว
ศิษย์พี่เฉิน พอรู้จักคนที่ไว้วางใจเหมือนท่านอีกหรือเปล่า
เอ่อ ตอนนี้คนที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันกับข้า ก็มีเฉิงยี่ปิงกับจินกัง แต่คนที่แย่ที่สุดตอนนี้คือท่านผู้อาวุโสฟู่ ท่านโดนขังไว้ที่คุกใต้ดินโดยฝีมือของฉุนกวาง น้อย ไอ้สารเลวฉุนกวาง คุกใต้ดิน นั่นใคร
ข้ามีนามว่า จี้หวูจิวจากนิกายแห่งโชคชะตา อยากที่จะขอเข้าไปข้างในเพื่อพบเพื่อนเก่าหน่อย ความจริงใจของข้านะ หวังว่าศิษย์พี่จะเห็นใน
<laughs> เจ้านี่มันอยู่เป็นจริงๆ แต่ว่าคนที่จะเข้าไปข้างในได้นั้น จะต้องมีตราจากท่านผู้อาวุโส หากมีแต่เงินแบบนี้ข้าก็ขอรับไว้แต่เงินก็แล้วกัน ส่วนเจ้าน่ะจะไปไหนก็ไป ชิวๆ
ผู้อาวุโสที่ว่านี่ ใช่ไอ้สารเลวฉุนกวงหรือเปล่า
ฮะ สามหาว เอ๊ะ มันหายไปไหนแล้ว
ก็อุตส่าห์ขอเข้าไปดีๆ แล้วทำไมพวกเจ้าไม่ยอมฟังเองล่ะ
เอื้อเอื้อ <laughs> ปากแข็งจริงๆเลยนะ โดนทรมานขนาดนี้กลับไม่ยอมร้องเลยสักแอะ ไม่เข้าใจเลยว่าจะดื้อด้านขนาดไหน ต่อต้านข้าไปทำไม ในเมื่อที่พึ่งของพวกเจ้าเอง ทั้งสองคนก็หนีไปแล้ว เจ้ามันคนขี้ขลาด กล้าทรยศนิกายของตัวเอง เจ้าทำได้ยังไงกัน <laughs> แล้วมันจะทำไมกันเล่า ในตอนนี้มันก็แค่นิกายของข้า ข้าเลยชอบจริงๆ เวลาที่เจ้าเห่า เหมือนกับสุนัขแบบนี้ เห่าอีกสิ ร้องอีกสิ ไอ้สุนัขแก่เอ้ย <laughs> ก่อนที่จะพูดถึงข้า หัดดูสารรูปตัวเอง ในตอนนี้ก่อนเถอะ ลำพังแค่เจ้าชีวิตรอด ในแต่ละวันของพวกเจ้า ยังทำไม่ได้เลย เอ๊ะ อ้า เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไง ถึงมาทำกับแบบนี้กับข้า แล้วคนของข้าหายไปไหนกันหมด
ถ้าอยากรู้แล้วก็แหกตาดูเอาเองสิ พวกมันไปรอเจ้าที่นรกก่อนแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาตามลูกน้องของเจ้าไปแล้ว
เออ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ อย่าทำอะไรข้าเลย เจ้าเป็นใคร
ช่วยคุณของท่านก่อนเถอะ
เจ้าต้องการอะไรกันแน่ เจ้าเป็นคนของใคร ใครส่งเจ้ามา ถ้าเจ้าต้องการที่จะรู้เรื่องราว เกี่ยวกับเย่หมิงแล้วก็ฝันไปเถอะ ข้าไม่มีทางบอกเจ้าหรอก ข้ายอมตายดีกว่า ทั้งๆที่พวกท่านตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เพราะว่าข้าแท้ๆ แต่ว่าพวกท่านก็ยังต้องการที่จะปกป้องข้าอีก นั่นหรือ ข้าช่างละอายใจยิ่งนัก ข้าจะต้องขอโทษพวกท่านทั้งสามคน ตอนนี้ข้าเป็นศัตรูของทั้งอาณาจักรแล้ว ข้าไม่สามารถบอกความจริงพวกท่านได้จริงๆ
เย่หมิงอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อเลย ที่ข้ามาช่วยพวกท่าน เป็นเพราะว่าข้าต้องการความช่วยเหลือจากพวกท่านต่างหาก นี่คือยาที่จะช่วยรักษาแผลของพวกท่าน ข้ากำลังต้องการคนที่ซื่อสัตย์มาช่วยข้าบริหารธนาคารอยู่เลย ยิ่งท่านบอกว่ายอมตายดีกว่า ยอมขายข้อมูลของคน คนของท่าน มันยิ่งทำให้ข้าชื่นชมในตัวของท่านเข้าไปใหญ่ หากพวกท่านต้องการเริ่มชีวิตใหม่แล้วเราก็นะ ตามข้ามาได้เลย
อืม เอาไงดีเรา
เอาละ ทุกคนมาพร้อมกันแล้วสินะ ภายในนี้มีเงินอยู่ห้าแสนเหรียญครอบครอง ข้าอยากให้พวกท่านนั้นนำไปดูแลครอบครัวของพวกท่าน ทดแทนช่วงเวลาที่พวกท่านลำบากกันมา และถือว่าเป็นค่ามัดจำสำหรับการที่ข้าจะให้พวกท่านมาช่วยเหลือธุรกิจของข้า
ไว้ใจพวกข้าขนาดนั้นเชียวหรือ ไม่กลัวพวกข้าเอาเงินหนีไปอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสฟู่ ศิษย์น้องของข้า มีลุงสามที่มีพลังไม่ต่ำกว่าขั้นนักบุญ ซึ่งเขาคนเดียวก็สามารถทำลายนิกายแห่งโชคชะตาของข้าได้เลย ส่วนพวกท่าน คนที่แข็งแกร่งที่สุดก็อยู่เพียงแค่ขั้นผู้ครอบครองระดับแรกๆเอง
เงินนี้ข้าเชื่อใจพวกท่าน พวกท่านไม่มีทางทรยศแน่นอน เพราะถ้าพวกท่านจะทรยศกับเงินแค่นี้ มันก็ดูไม่คุ้มกับที่พวกท่านยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องคนของพวกท่านเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านี่นะ ช่างเจรจาจริงๆ ก็ได้ ข้ายอมรับในข้อตกลงของเจ้า เหมือนกับว่าข้าเห็นเงาของเย่หมิงภายในตัวของชายคนคนนี้เลย เย่ เอาละทุกคน มาลุยกันเลย เมืองคังยุน
เมืองคังยุนก็เจริญไม่ต่างจากแคว้นตงฉีทางตะวันออกเลยนะเนี่ย
ถ้าเทียบเฉพาะฝั่งตะวันออก มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ อาณาจักรฉิงหลงตอนนี้มีทั้งหมดสิบเก้าแคว้น มีคนปกครองที่ต่างๆกันออกไป ฉวนเทียน ตงฉี ซึ่งแต่ละแคว้นหรือแต่ละเมืองภายในแคว้น ความเจริญรุ่งเรืองเองก็เป็นคำตอบของการบริหารบ้านเมืองของเจ้าของแคว้นได้อย่างดีเลย ซึ่งแน่นอนว่าภายในเมืองยิ่งเจริญมากเท่าไหร่ พื้นที่ในเมืองก็จะยิ่งแพงขึ้นมากเท่านั้น อย่างร้านอาหารที่ท่านผ่านมาเมื่อครู่ก็มีมูลค่ามากสูงถึงแสนล้านเหรียญครอบครองเลยทีเดียว
ฮะ อะไรนะ พื้นที่การค้ามันแพงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
ก็เนื่องจากเป็นสถานที่ที่คนพลุกพล่านอยู่แล้ว การที่พวกเขาจะลงทุนไปก็ต้องยอมรับความเสี่ยง แต่ส่วนใหญ่ภายในไม่กี่ปีพวกเขาก็ได้ทุนคืนกันแล้ว
เออ มีเคล็ดลับหาเงินของจี้เทียนปิ้งปะ แนะนำข้าได้ไหม
จี้เทียนเป้งนั้นเป็นเลิศด้านของการพนันและผู้หญิง ไม่สามารถรู้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจหรอก แต่มีสิ่งหนึ่งที่บรรพบุรุษทงเทียนเคยกล่าวไว้ว่า จงหาเงินด้วยความรักและความชอบ
เอ๋ ทำไมคนสมัยนั้นชอบพูดเป็นนัยๆนะ พูดออกมาตรงๆเลยไม่เป็นหรือไง เข้าเถอะ ก่อนอื่นก็จะต้องหาเช่าร้านค้าเพื่อเปิดธนาคารก่อนก็แล้วกัน ตึบ ลู่ทางหาเงิน
รู้สึกว่าตรงนี้จะมีร้านค้าเปิดใหม่แฮะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่มีคนตั้งชื่อร้านว่าหาเงินแบบนี้
เหมือนไม่ได้ตั้งใจมาเปิดร้านค้าเลย
จะเอาร้านใหญ่กว่านี้ก็รับค่าเช่าไม่ไหว น่าเลือดกันจริงๆ
นี่ นายท่านคิดจะหาเงินด้วยการขายยันต์อาคมจริงๆใช่ไหม
แน่นอนสิ ดูความสามารถของข้า ตอนนี้สามารถสร้างระดับสูงๆได้สบายๆเลยนะ แถมแถวๆนี้ก็ไม่มีร้านขายแข่งกับข้าด้วย เจ้าเห็นไหมหนทางที่จะเงินไหลมาเทมา เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง <laughs>
แต่ทำไมแถวนี้ไม่มีร้านเปิดแข่งกับนายท่านเลยล่ะ
ก็อย่างที่เจ้ารู้นั่นแหละ ขอบข่ายอาคมมันเป็นเรื่องอะไรที่เรียนเรียนรู้ได้ยากมาก ด้วยแล้วก็มีเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่สามารถสร้างอักขระอาคมแล้วก็พวกยันอาคมได้ และการที่ทำได้ขนาดนั้น พวกเขาก็คงจะไม่มีร้านเปิดกัน ส่วนมากก็มีสังกัดตามนิกายต่างๆที่มีชื่อเสียง นี่ยังไม่รวมกับความยากในการเข้าใจที่ยากมากกว่าการฝึกวรยุทธ์ และยิ่งไม่มีคนมาเปิดร้านแข่งกับข้าด้วย แบบนี้ข้าก็สามารถหาเงินได้สบายๆอยู่แล้ว <laughs> ไหนจะเงินที่ให้ผู้อาวุโสไปก่อนทำธุรกิจธนาคาร ไหนจะเงินที่ได้มาจากการขายยันขายอาคมอีก ข้าจะได้กลับมารวยอีกครั้งแล้ว <laughs> ลูกค้าเอ๋ย เงินเอ๋ย เล็งเข้ามาหาข้าได้แล้ว <laughs> และแล้วเย่หมิงผู้แข็งแกร่งและฉลาด ก็ได้รับบทเรียนครั้งแรกจากการทำธุรกิจ สามวันผ่านไป ลู่ทางหาเงิน <sighs> นี่ก็ผ่านมาสามวันแล้ว ทำไมถึงได้ไม่มีลูกค้าเข้ามาหาข้าเลยสักคนนะ